เนี่ย
อะไร
เนี่ยข้าจะเนี่ยข้าจับเธอเนี่ยข้ารู้เลยว่าเธอคือคู่ของเรา
อะไร
แค่จับเนี่ยนะ
อ่ะดูจับเลย แฟนเธอชื่อดุนใช่ไหม
เอ้ย
นั่น
เฮ้ยมึงรู้จริงนี่หว่า
อ้าวกูรู้ไหม
เออรู้จริงนี่หว่า
อ้าวไม่
เออเอา
อ้าวมึงกับ
อ่ะกูปุ๊บเป็นไง
ลูกมึงชื่อยี่หวาใช่ไหมอ่ะไหม เนี่ยกูแต่กูรู้
แม่นมาก
มึงรู้ไหมจริงไหมแม่น
ไงจ๊ะ เอ้ยยิ้มเปิดไปเปิดใส่กูอีกแล้วเว้ย
เมื่อคืนกับข้าวอร่อย
ดำดง
กูจะบล็อกมึง
พอได้แล้ว วันอื่นเวลาเหลือก็ไม่อยากเล่น เวลาเวลาเหลือน้อยขยันเล่นจริงๆ
หยุดพูด
เออ
เราขอเลิกตีหนึ่งไหมล่ะ
หัวหน้าใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่หัวพ่อกูนะ
เฮ้ย อืมเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
อืม อืมเอาไง
แม่งหาเรื่องมาทั้ง
เออ ต้อง
ไม่มีอะไรจ้ะ
สงสัยต้องอยู่กันแบบไล่ๆอย่างเงี้ย
เอาเร็วๆเธอ เดี๋ยวเขายิงสวนมาแล้ววิ่งหนีไม่ทัน
เขาบอกว่าให้เล่นจนตีสองแล้วเนี่ย
แม่ชอบ
แม่ไหนของมึง
แม่มัน ยิ้มเปยไปเปยอยู่เนี่ย แม่ไหมชอบ เอาไป เอาตัวไม่พูดล่ะ
รู้เรื่อง เออ
พอให้พูดไม่พูดต้อง
เออ
จำไม่ได้อ่ะ
มาเป็น
นี่
เออเออ
<laughs> มาแกะไหม
เธอเป็นใครเราไม่รู้จัก แหวนนี้เราให้ผู้หญิงคือชื่อว่าอินทิรา
แต่มันก็มันก็ไม่ได้เธอดูแต่มันไม่ได้ไม่ได้เธอดูแต่มันต้องโดนแต่มันได้แต่มันต้องจริงนะ
หนูหนู อะไรล่ะลูกทำอะไร
โอ้โห
ก็หนูแรป
สมพรอยู่ด้วยกันได้เนาะ
ให้เขาแรปหนูก็แรปบ้างไง
แลบลิ้นรัวเลย
สุดยอดจริงๆมึงทั้งคู่เนี่ย
เอาแหละดำดง ผู้หญิงที่ข้ารักบนโลกใบนี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้น
โถลูกไม่สงสารเหรอเนี่ย
นั่งดีๆเดี๋ยวโดนบางระจันเขาหรอก
กูไปกูกูรู้แล้วว่าอะไรบางอย่างกูรู้แล้ว กูไปวิเคราะห์มาแล้วกูรู้คืออะไร
นี่ระดับปืนใหญ่เลย
ค่ายบาง
ถ้ามี
เนาะ
ค่ายค่ายบางระจันไงค่ายบางระจัน
ผู้หญิงที่ข้ารักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นคืออินทิราไม่ใช่เจ้าดำดงข้าลาก่อน
โอ้ยแม่คุณเอ้ยทุ่มเท
ทำดีๆเดี๋ยวลูกกระสุนเขาล่วงใส่นะ มีอยู่สองเม็ด
โชคดีนะดำดงเจ้ากลับไปเถอะ
เอาเศร้าเฉยเลย
เจ้าจะกลับไหม
ไม่กลับ
เจ้ากลับไปเถิด
ไม่กลับ
อะไรวะน่ะ
กลับไปเถอะ
ไม่ต้องเสือก
ขอโทษจ้ะ
ข้าลาก่อน
นี่ เยอะ เยอะเยอะ เฮ้ย เยอะ เพลงใหม่ล่าสุดจ้า
แอบรักเธอ มาตลอดจนเธอติดกอดกับใครเขาพิธาติดทอมันเอากับเอายังไง ตอนนั้นก็มันเขาบอกบางทีมันมีใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่อยากให้ดีตอนนั้นเธอก็มาติดเธอมาแต่ที่ไม่
อะไรน่ะ
ได้ค่ะแต่ตัวก็
อะไร
จะใจ แม่
อะไร มึงร้องอะไร เสียเพลงกูหมด
กูไม่ก็เป็นกูเป็นน้ำกระเท้า